ทุกคนเนี่ย คือช่วงนี้คือผมรู้สึกท้อมากเลยทุกคน คือผมไปดูช่องอื่นมาคือแบบแต่ละช่องนี่คือแบบสร้างได้แบบ โคตรยังสวย โอ้โหแล้วดูช่องเราดิ คนอื่นสร้างสวนสัตว์เป็นสวนสัตว์ส่วนของผมนั้นสร้างสวนสัตว์เป็นสวนยางแต่ไม่เป็นไรครับผมถือคติที่ว่าถึงจะไม่ได้สร้างสวยกว่าใครแต่อย่างน้อยแล้วก็เละกว่าใครเย้ เอาเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับกลับมากันใน part ที่4กันแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับผมทุกคนไม่ต้องสงสัยแล้วว่าผมสร้างอะไรนะครับ นี่นอกรอบผมมาอยู่ๆก็มา นั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เอาแล้วพี่แกเดินทะลุหินเลยเหรอ โอ้ my god สวนสัตว์ผมมีผีครับทุกคนสร้างไว้เฉยๆผมก็ไม่รู้ว่าทำเป็นอะไรดีนะแบบเดินขึ้นมาปุ๊บอยากให้มันเป็นสถานที่ที่แบบว่าให้คนมานั่งอ่ะ มานั่งเยอะๆเลยตรงเนี้ยยังไม่ตกแต่งอะไรเลยนะตรงนี้ก็มีแบบน้ำตกตามมาหลอกหลอนนะครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ผมทำเป็นเขาเรียกว่า โอ้โหแล้วเป็นทางเดินเข้าไปที่ให้อารมณ์แบบว่าเป็นสวนสาธารณะเป็นแบบสถานที่เดินเล่นอ่ะเป็นเหมือนภูเขาป่าไม้นะครับผมเดินตรงนี้มาปุ๊บก็จะเจอแบบทางที่แบบขึ้นไปที่แบบ ดูดิ โคตรน่าขึ้นโอ้โห ดูเหมือนจะมีอะไรครับข้างบนนี้แต่พอเดินขึ้นมาแล้ว ไม่มีอะไรเลยทำเป็นโครงร่างไว้เฉยนะครับนี่ ข้างบนก็เป็นต้นซากุระนะครับถึงมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับหินแดกต้นซากุระไปแล้วขยับแป๊บนึงขยับหินก่อน หินมันกินต้นซากุระเข้าไปครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะแบบโอ้โหตกแต่งอีกโหหลายอย่างเลยนะเนี่ยผมแค่มาทำเป็นมาทำเลยมาทำเป็นแบบโครงร่างไว้ก่อนเฉยๆนะทุกคนเนี่ยผมมาเล่นนอกรอบแบบอยู่ๆก็มาสร้างอะไรก็ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งตรงนี้ผมจะทำให้มันเป็นแบบคล้ายๆที่เดินเล่นนะครับสวนสาธารณะอะไรเงี้ยที่จะแบบว่าเดินไปดูสัตว์ต่อไปอะ เอาว่าแต่ว่าคนมันยังไม่เดินมาเลยเนี่ยไม่รู้ทำไมจะเดินมาได้ไงสัตว์ยังไม่มีเลยอุ้ยแล้วตรงนี้คือโอ้โห มาซื้อกันโคตรคึกคักเอาอะไรครับคุณหนูแล้วใส่โอ้โหใส่แว่นตาโคตรเท่คือพนักงานเรานี่จ้างมาจาก เนี่ยครับกระทรวงเวทมนต์นะครับนี่ในการทำ นี่ครับนี่เลยให้กันอย่างนี้เลยอุ้ยเราวาร์ปใส่มือครับ <laughs> นี่ครับแล้วทุกคนนะครับผมก็ได้ทำการเขาเรียกว่านี่ทำการรื้อตรงนี้ออกไปหมดเลยนะครับเนื่องจากผมคิดว่ามันไม่สวยเกินไปไม่สวยเกินไปมันคืออะไรนี่เราเลยมาตั้งห้องน้ำไว้ก่อนนะครับนี่เดี๋ยวคนเขาปวดท้องนะครับมาเข้าได้ก่อนมาเข้าก่อนได้มาเข้าได้ก่อนเสียงก็อูอีอูอีนิดนึงนะครับ <laughs> เพิ่งตื่นอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาสร้างให้นี่ด้วยทุกคนครับมาสร้างเขาเรียกว่า โอ้โหตกแต่งให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะแบบเนี้ยแบบในรูปเลยทุกคนดูดิ เนี่ย โอ้โห คือแบบสร้างไม่ได้ครับอันนี้ <laughs> นี่ผมอัปเดตเนี่ยผมได้ทำการสร้างอย่างนี้เลยครับโอ้โหแล้วเป็นสถานที่ที่แบบมาซื้อของได้จากด้านบนนี้ด้วยนะครับเป็นแบบว่าโอ้โหแล้วมีสถานที่ให้นั่งอ่ะตรงนี้ก็สวยแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป อุ๊ย ตกล่องน้ำนี่ครับด้านหน้าก็มีตู้ให้กดอะไรก็ไม่รู้อุ๊ยพี่ช่างมากด <laughs> พี่ช่างมากดด้วยครับ อันนี้เขามาซ่อมหรือมากดน้ำกินวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเป็นคัพเค้กอะ นี่ไงนี่ฮอทดอกนะครับโซนนี้จะเป็นโซนน้ำนะครับนี่อันนี้เลยแต่ตรงนี้คนนี้ยังไม่ขึ้นมาเลยนะสงสัยเราต้องสร้างสวนสัตว์เล็กๆตรงนี้ก่อนให้คนเขาขึ้นมานะครับแบบว่าดูเสร็จปุ๊บเดินขึ้นตรงนี้ต่อได้เลยนะครับนี่ครับแล้วก็มีแบบ โอ้โหเดินขึ้นมาเจอน้ำตก <laughs> น้ำตกตามมาหลอกหลอนครับอาจจะมีคนมาบอกนะว่าเบื่อน้ำตกอีกแล้วนะครับเห็นกี่ part กี่ part ก็มีน้ำตกโอ้โหสำหรับใครที่เบื่อน้ำตกนะครับแนะนำให้เป็นกินเส้นเล็กหมูสับ อะไรนี่มันไม่ใช่น้ำตกหมูดูก่อนวันนี้เราเลี้ยงอะไรดีนะครับวันนี้เราเลี้ยงเป็นสัตว์ตัวอะไรดีทุกคนพื้นที่เล็กๆตรงนี้เราสร้างเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรเล็กๆนะครับสักตัวหนึ่งโอ้โหอะไรที่มันเล็กๆมั่งวะเนี่ยนี่ไงเล็กพอหรือเปล่าเย้ไม่ใช่อุ้ยน้องลิงอุลังอุตัง อุ้ยเฮ้ยงูไม่เอาไม่เอา ตกใจหมดโอ้ยมีอะไรเลี้ยงบ้างครับมีอะไรเลี้ยงบ้างเด้อบ่มีให้เลี้ยงเลยคาปิบาร่านี่มันอยู่ภูมิภาคอะไรวะไม่มีคาปิบาร่าหรอนี่ผมจะเลี้ยงตัวง่ายๆก่อนครับวันนี้เลี้ยงเป็นนกยุงก่อนละกันครับก่อนอื่นเราก็ต้องทำการตีรั้วให้น้องนะครับตียาวสุดขอบ หลังนั้นตียาวครับตียาวตรงไปนู่นเลยนั้นโค้งกลับมาเฮ้ยรั้วไม่เท่ากันเลยนี่เราทำการยกระดับขึ้นไปนะครับ นี่เดี๋ยวน้องบินได้นี่ไงแล้วเราก็แบบ คนนี้ขึ้นมานั่งตรงนี้นี่คือแบบจะได้ดูได้ด้วยเอาว่าทำประตูให้พนักงานก่อนนะครับนี่ พนักงานเข้าตรงนี้เลยนะครับนี่มายืนดูตรงนี้เลยนี่คอกน้องก็ต้องมีน้ำ นะครับน้ำรอบนี้นี่คือแบบเราทำให้มันเป็นแบบเป็นคลองครับเป็นคลองแล้วก็แบบน้ำที่ทะลักขึ้นมาครับด้านบน อย่างนี้เลยเอาว่าลองใส่น้ำดูก่อน <laughs> ลองใส่น้ำดูก่อนครับ นี่โอ้ my god อะไรวะเนี่ยตอนนั้นเราจะทำการเรียกน้องมาก่อนแล้วกันนะทุกคนนี่ครับเราเรียกน้อง เข้ามาก่อนนะครับซื้อก่อนดูสิว่าน้องอยู่กันกี่ตัวโอ้โหเราน้องอยู่กันโคตรเยอะโอ้ my god group size จะอยู่4 ถึง 20 ตัวเลยนะเนี่ยอยู่กันโคตรเยอะนะครับโหชาย4หญิง16โอ้ my god เพราะฉะนั้นนี่ก็คือชาย1นะครับหญิงก็จะเท่ากับ4เอาว่ะงั้นเราเลี้ยงแค่5ตัวก่อนละกันครับเดี๋ยวน้องไม่ขยายพันธุ์เองนะไม่เป็นไรครับชาย1หญิง4ตัวนี้ใส่โคตรใหญ่ทุกคนเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเอามาใส่ไว้เลยครับ นี่ชาย1หลังหาผู้สาวให้เขาด้วยนะครับอุ้ยตัวนี้ stat โคตรดี <laughs> ส่งมาเลยแล้วกันนะครับอุ้ยโอ้โห stat ดีจัดๆส่งมาเลยอีก1ตัวครับ4ตัว นะครับสำหรับผู้สาวนะครับที่พักพนักงานของเรานะครับคือแบบโคตรไกลเราค่อยสร้างเพิ่มอีกสักที่หนึ่งนะครับเป็นแบบให้เขาเดินมา ได้ใกล้ๆนะครับนี่วิ่งจันมาแล้วครับ วางเลยครับพี่หัวชมพู โบ๊ะ น้องไก่ไม่ใช่ <laughs> น้องนกยุงนี่ครับอุ้ยแล้วสีโคตรสวยนี่ไงโอ้โหมากันต่อเนื่องมาแบบต่อเนื่องครับขาดอีกตัวหนึ่งเนี่ย <laughs> มากันครบองค์ประกอบครับชาย1หญิง4 เอาหยุด ดูสิว่าน้องต้องการพื้นที่แบบไหนนะครับโอ้โหแดงเถือกแล้ว <laughs> แดงเถือกแล้วครับเหมือนน้องจะไม่ต้องการหญ้ายาวนะครับหญ้าสั้นให้น้องครับ ตีเข้าไปเลยเฮ้ยโหเริ่มเขียวเริ่มเขียวเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ดินนิดนึงนะครับให้กับน้องนี่ใส่ดินแบบขอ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 บทางอุ้ยเริ่มมาเริ่มมานี่เราทำคอกน้องให้อยู่ตรงนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับนี่น้องจะมาเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับไปนอนกันตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ้ยเราเริ่มเขียวทุกอย่างติด shelter ให้น้องก่อนนะครับน้องนอนที่แบบไหนวะเนี่ยนี่ โอ้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอุ้ยน้องเป็นไรอะชิบหายแล้ว น้องไม่สบายครับทุกคนนี่อะไรวะเนี่ยน้องติดเชื้อทุกคนชิบหายแล้ว <laughs> มายังไม่ทันอะไรเลยติดเชื้อกันแล้วครับ <laughs> น้องติดเชื้อครับทุกคนแต่ตัวนี้ยังปลอดภัยอยู่น้องไปอยู่คนเดียวนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ คุณหมอเก็บไปเลยคุณหมอน้องติดเชื้อครับพิมพ์อะไรอยู่วะเนี่ยนี่ไงเราทำให้คนเขาเดินมาได้แล้วครับทุกคนนี่แหละเขาจะเดินขึ้นมานี่ไงมาแล้ว โอ้ยในที่สุดก็ขึ้นมานะครับโอ้ตรงนี้ผมตั้งใจตกแต่งให้มันเป็นแบบสไตล์ที่แบบว่า จะเป็นชองเทมโคนเนี่ยที่ผสมผสานกับแนวเชมคอนเท่นะครับอย่างนี้เลย กลายเป็นอะไรพูดไปเรื่อยเลยนี่ไงเขา ขึ้นมาแล้วครับ ในที่สุดก็หาเจอนะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีที่นั่งที่แบบว่า โอ้แล้วเป็นสไตล์ญี่ปุ่นที่แบบ โอ้โหใครเป็นคนคิดวะเนี่ยเลยโคตรทุเรศเลยเนี่ยนี่ไงเรายังไม่เสร็จเลยนะทุกคนเราต้องทำเรียกว่า ต้นไม้ให้น้องอีกนะครับแล้วก็ของลงของเล่นอีกนะครับแล้วก็ที่นอนรวมถึงยงหญ้าจะพูดคำเปลืองทำไมวะเนี่ยนี่ไงเดี๋ยวมันไม่เข้าธีมเราต้องใช้ธีมเดียวกันนะทุกคนนี่ไงน้องเอามาปล่อยแล้วครับ การแพทย์ผมดีจัดจัดอุ้ยน้อง อุ้ยร้องด้วยนี่ไงน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเติมหินให้น้องก่อนนะครับนี่ แปะเข้าไปครับใส่หินเข้าไปด้วยครับเพิ่มความเป็นธรรมชาติหินเล็กหินน้อยนะครับใส่เข้าไปครับนี่ไงโอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างโอ้โหแต่ว่าโอ้โหน้องวิ่งดุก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 เลยว่ะ ตีโค้งรถแรงจัดรถแรงจัดจัด โอ้โห นี่ไงน้องต้องการเขาเรียกว่า ของเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างของเล่นให้น้องก่อนเหมือนน้องจะต้องการอาหารใหญ่จัดจัดนี่เลยครับมากินกันตรงกลางนี่เลยครับ นี่พร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวอันนี้จะเป็นอาหารที่แบบว่าให้น้องมากินโชว์ตรงนี้แล้วกันนะครับว่ายน้ำข้ามมานะหนูนกยุงบอกให้กูไปกินห่าอะไรไกลขนาดนั้นนี่ครับเรามาตั้งแม่งตรงนี้เลยครับ slow feed ป้อนอาหารแบบช้านี่น้องจะได้มากินแบบนานๆให้คนได้ดูแบบ โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยครับเฮ้ยนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหมไปไหมออกมากินน้ำ มากินน้ำหรอกเหรอ เฮ้ยกินยังไงปากไม่ถึงน้ำทำไม่นี่ให้น้องก่อนนี่เพื่อน้องจะเล่นนะครับ เป็นอะไรสักอย่างเนี่ย แปะไว้แม่งตรงนี้นี่แหละนี่ให้มาดูกันใกล้ๆดูกันแบบใกล้ๆใกล้ชิดจัดๆทำที่ฉีดน้ำให้น้องก่อน นี่ น้องจะได้เย็นๆนะครับสวยงามครับผมอุ้ย สปริงเกอร์ อุ้ยฉีดน้ำเหรอน้องมาเล่นน้ำด้วยเหรอเอาขี้ <laughs> โอ้ my god ใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะครับนี่จะเป็นแบบโซนที่แบบนี่ไงเขา ขึ้นมาจริงโอ้ my god ทิ้งขยะด้วยลืมแปะถังขยะให้เขาด้วย เดี๋ยว <laughs> ทิ้งขยะกันไม่หยุดติดหมดอะ ขยะถังขยะตามมาหลอกหลอนนะครับใครทิ้งนี่โดนถังขยะไปเข้าฝันหลอกสิงโอเคตรงนี้ด้วย แปะแม่งให้หมดนี่แหละ ทิ้งกันเก่งจัดๆนี่หน้าร้านค้าแล้วก็ตรงนี้ด้วยผมบอกเลยสวนสัตว์ผมจะต้องไม่มีขยะใครกินแล้วก็ไม่ทิ้งเนี่ยนี่เราทำให้คนขึ้นมาได้แล้วทุกคนครับนี่เราทำโต๊ะให้เขาก่อนนี่ไงเป็นที่นั่งแบบ โอ้โห ดูน้ำตกได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เลยสัก4โต๊ะ อร่อยอ่ะไม่ใช่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะหมู่นะครับเป็นโต๊ะหมู่ที่แบบว่าให้ขึ้นมาสามารถมานั่งดูตรงนี้ได้ด้วยพี่ครับนั่งหรือเปล่านี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเขาน่าจะแบบไม่เมื่อยนะ <laughs> น่าจะไม่เมื่อยครับดูทรงแล้วน่าจะไม่เมื่อยนะครับอยากยืนดูนะครับผมนี่แต่ว่ามันบังวิสัยทัศน์หรือเปล่าวะเนี่ยขยับก่อนเหมือนจะบังคนดูนะครับ นี่เลยแล้วคือ <laughs> น้องแม่งมาหลบหลังหินหมดแล้ว <laughs> น้องบอกโอ้ยเขินเว้ยแล้วแป๊บเดียวนะมีลูกกันเลยนี่ครับทุกคนครับตรงนี้ผมทำเป็นเขาเรียกว่า นี่ครับสวนสัตว์เราต้องอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นคลองลงไปอีกแล้วนะครับอย่างนี้เลยประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองใส่น้ำก่อนแล้วตกแต่งตรงนี้เพิ่มนะครับทุกคนนี่ทำงานเก็บขอบไปด้วยน้องหินนะครับโหถ้ารอเสร็จนี่น่าจะสวยทุกคนครับใจเย็นนะครับ <laughs> ใจเย็นครับสำหรับใครที่รอสัตว์ตัวต่อไปนะครับแป๊บนึงนะทุกคนนี่ทุกอย่างต้องเริ่มมาจากการตกแต่งนะครับนี่ครับยัดหินเข้าไปครับเดี๋ยวมันก็สวยครับ <laughs> ยัดเข้าไปครับเดี๋ยวมันก็สวยครับนี่เลยครับหลังจากนั้นเราทำการใส่นี่ครับจะเป็นจุดที่แบบว่า โอ้โหพาสเทลเลยครับทุกคนนี่ครับเป็น feel ที่แบบต้นมะพร้าวครับ นี่เลยครับเราต้องไม่ลืมที่จะแปะเขาเรียกว่านี่ครับเป็นหญ้าที่แบบว่าเป็นหญ้าที่แบบโตขึ้นมาเหนือน้ำนะครับเรียงรายแบบแปะขอบปิดหินนะ อย่างนี้เลยครับประมาณนี้ละกัน อุ้ยแบบว่าเดินขึ้นมาปุ๊บ คือแบบมีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยทุกคนครับมองไปนี่คือแบบ อะไรอยู่เนี่ยหรือว่าเราจะเปลี่ยนดีเฮ้ยผมว่าเราเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าเฮ้ยทุกคนอันนี้สวยเลยอุ้ยอันนี้มันจะสวยกว่าหรือเปล่าสวยกว่าหรือเปล่าเสียงเนอ <laughs> เสียงเนอมาเลยนี่เราก็แปะมาสุดขอบนี้เลยนะครับเป็นดงอะไรสักอย่างนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับให้มันดูรู้สึกแบบว่า เฮ้ดูเป็นธรรมชาติขึ้นมานิดนึงนะครับอุ้ยเริ่มมาเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนี่เราก็แปะขอบครับเอาว่า ตีขอบครับดูดิมีอะไรดูหลายสีเลยทุกคน <laughs> ตรงนี้จะให้อารมณ์แบบว่าเป็นธรรมชาติที่แบบว่าโอ้โหเราเดินมาดูเล่นได้นะครับตรงนี้จะโหทำเป็นอะไรอีกดีวะเนี่ยตรงเนี้ย คือทำได้เยอะเลยทุกคนโอ้โหนี่ไงทุกคนครับตรงนี้ผมทำเป็นแบบว่า อย่างนี้เลยครับ นี่จะเป็นทางที่แบบว่า <laughs> หลอกให้คนเขาเดินมาทางนี้ครับไปดูสัตว์ตัวอื่นครับซึ่งที่ผมเล็งไว้อีกตัวหนึ่งนะจะเป็นเขาเรียกว่า แป๊บนึงนะนี่น้องช้างน้องช้างแอฟริกาไม่ใช่ลองเลือกในโซนภูมิภาคเราด้วยนะครับแต่น้องจะอยู่ไม่ได้อุ้ยเป็นน้องช้างที่แบบว่าอยู่ในโซนเอเชียครับผมตรงนี้นี่ครับเป็นทางที่แบบว่า เดินขึ้นมาแล้วแบบ เลี้ยวไประนาบเดียวกับคลองแม่น้ำนะครับแต่นั้นนี่กรงน้องเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับอย่างนี้เลยใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับซึ่งสามารถดูจากด้านบนจากน้องแพนด้าได้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เดินวนมาตรงนี้เอาว่าเป็นการหลอกให้เดินมานะครับเดินมาเฮ้ยทุกคน โอ้ยเราจะสร้างอย่างนี้ด้วยเนี่ยเป็นส่วนที่แบบว่าให้คนเดินเข้ามาได้ลองแปะเข้าไปก่อนดิ โอ้ยเดินมาปุ๊บ เข้าซอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปปุ๊บเดี๋ยวค่อยทำทางแก้แล้วเป็นไปดูน้องช้างแล้วก็เดินมาตรงนี้ไปดูแบบว่าสวนสาธารณะอุ้ยสวยเลยแล้วตรงนี้สามารถแยกมาได้อีกนะเนี่ยอุ้ยเอาว่าช็อตนี้โอ้โหทำไงดีวะไม่งั้นเราลื้อเลยแล้วกัน <laughs> เราลื้อเลยแล้วกันครับทางนี้นะครับแป๊บนึงนะครับกรงน้องช้างแป๊บนึงนะครับผมไปเจอนี่มาทุกคนครับ <laughs> นี่เลยครับเราตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยอุ้ยนี่เป็นทางที่แบบว่าโอ้โหเดินเข้าไปนะครับนี่เราด้านในครับเราตีเป็นแบบเป็นพื้นอ้าวนี่ครับตีเป็นแบบพื้นที่แบบว่าปิดข้างในแบบไม่ได้เป็นหญ้านะครับนี่ไงปิดขอบอย่างนี้เลยครับเป็นพื้นตรงกลางเย้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยเราไม่ตรงด้วยนะประเด็นไม่ตรงไม่เป็นไรเรานี่เราค่อยเอาดอกไม้มาบดบังเนี่ยครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ตรงแต่ไม่เป็นไรครับ คนเขาไม่เห็น เย้เอาลงมาก่อน นี่มีได้ ให้ลอยมีได้นี่เราทำการตีทางนี้ใหม่นะครับนี่เลยนะครับ เป็นทางที่แบบออกไปสู่เขาเรียกว่า สวนสัตว์ส่วนที่เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> สวนสัตว์ส่วนที่5ของเรานะครับอย่างนี้เลยนะครับไปทางตรงมาทำไว้ก่อนทุกคนใจเย็นนะครับ <laughs> อาจจะยังดูไม่ค่อยสวยแต่ว่าทำไว้ก่อนครับโอเคมาถึงขั้นตอนการสร้างน้องช้างนะครับ น้องช้างเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับอย่างนี้เลยครับ แต่ว่าเราทำไงดีวะเนี่ยนี่ครับสำหรับกรงน้องช้างนะครับผมจะทำอย่างนี้เลยนะครับเป็นการตีขอบ ให้แบบว่ามีความไม่เป็นเหลี่ยมนะครับให้มันเป็นแบบใหญ่ๆครับเพราะว่าน้องช้างน่าจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าโอ้โหโคตรยังใหญ่นี่ทุกคนอาจจะยังดูแปลกๆอยู่นะครับแต่ว่า <laughs> รอก่อนครับรอก่อนนะครับใจเย็นนะครับนี่ไงเราก็ทำการ ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะครับหลังนั้นนะครับผมจะทำการใส่เขาเรียกว่า นี่เลยครับบ้านพักให้น้องช้างน้องช้างน่าจะอยู่กันหลายตัวจะจัดนี่เลยเราจะทำแบบเป็นคอกหลายๆคอกนะครับ ให้น้องจะได้ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> นี่ครับทุกคน เราจะเป็นหินระนาบเดียวขึ้นมาติดกับตรงเนี้ยอย่างนี้เลยครับแล้วก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นไปนะครับนี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นี่แล้วก็ตรงกลางนะครับผมทำเป็นเขาเรียกว่า อย่างนี้เลยครับ นี่เป็นบ่อน้ำให้น้องนะครับนี่ประมาณนี้แล้วกันเอาว่าใส่น้ำก่อนบรึบอุ้ย เอาว่าอย่างนี้เลยโอ้โหเริ่มเป็นรูปเป็นร่างทุกคนครับนี่แล้วก็ซื้อน้องมาก่อนเลยครับ น้องบอกว่าอยู่กันกี่ตัวกันวะเนี่ยอุ้ยน้องอยู่กันโคตรเยอะชายหนึ่งหญิง29โอ้ my god นี่ครับเราซื้อน้องมาใส่ก่อนเลยครับหนึ่งตัวเนี่ยครับเอาตัวเมียให้เขาด้วยนะครับอุยแต่ติดโรคนี่คือโคตรง่ายเลยนะติดเชื้อไวรัสอะ แต่ไม่เป็นไรครับหมอเราเก่ง <laughs> หมอเราเก่งครับซื้อมาก่อน2ตัวนะครับแล้วก็ตัวเมียอีกสักตัวหนึ่งนะครับนี่ อัตราส่วนน้องน่าจะแบบ โหชายหนึ่งหญิงสี่อะไรเงี้ยไม่ใช่ต้นไม้ไหนเหมาะกับน้องช้างอุ้ยอันนี้สวยเลยนี่ครับผมทำการตั้งตรงนี้ก่อนสักหนึ่งต้นนี่ยัดต้นไม้เข้าไปนี่เป็นแบบว่า feel น้องช้างป่ะ feel น้องช้างแบบ <laughs> นี่อย่างนี้เลยครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มมาเริ่มมานี่ต้นเล็กต้นน้อยนะครับใส่เข้าไปเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย นี่แป้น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 มาเลยครับแล้วลงน้ำเลย <laughs> โอ้ยน่ารักจัดจัดน้องอุ้ยเรามา2ตัวเราสั่งมา3อุ้ยตัวนี้จะเป็นตัวเมียแน่นอนนะตัวเล็ก นี่ไงตัวเมีย2ตัวด้วยอุ้ยโคตรน่ารัก โอ้โหน้องช้างโอ้โหแล้วคือแบบ ตัวผู้นี่คือแบบงาโคตรสวย นี่เลยนะ <laughs> แป้นๆเลยครับดูท่าว่ายน้ำซะก่อน <laughs> น่ารักจัดเราตกแต่งกันต่อนะครับแป๊บนึงนะครับอยู่ช่วงขั้นตอนกันก็เกลือกันเฮ้ยแล้วเนี่ยน้องเข้าจริงทุกคน <laughs> เป็น shelter ให้น้องแบบ3ตัวโอ้โห นี่เราต้องมีต้นไม้ที่แบบหลากสีให้กับน้องเนี่ยครับ นี่ครับให้อารมณ์เดียวกันเนี่ยครับโอ้โห เริ่มมาไหมทุกคนเริ่มมาไหม <laughs> เริ่มมาครับแต่ยังไม่มาแล้วน้องเล่นอะไรกัน <laughs> น้องเล่นอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหแล้วดำน้ำน่ารักเกินโอ้โหดูดิลืมตาในน้ำด้วยว่ะ โอ้ยคนน่ารักคนน่ารักโอเคครับเราจะทำการใส่หินเข้าไปด้วยนะครับนี่ ใส่หินปิดขอบครับแปะหินเข้าไปนะครับรอบๆขอบๆยังเหลือหญ้าอีกนะทุกคน <laughs> ใจเย็นนะครับเรากำลังสร้างไอ้นี่ให้น้องอยู่นี่ครับ เริ่มมีหินเริ่มมีอะไร ใช่เลยครับเริ่มมีอะไรอยู่นะนี่ครับอุ้ยเริ่มดูดีเริ่มดูดีเอาว่าทุกคนเริ่มดูดีครับ ดูอีกทีไม่ดูดีกว่าเย้โบ๊ะหินครับโบ๊ะหิน ตามขอบนงขอบน้ำเนี่ยครับหินเล็กหินน้อยนะครับสลับกันไปนะครับจะได้มีความที่แบบ แตกต่างและเป็นธรรมชาติที่สุดนี่ไปหินข้างต้นไม้ด้วยเริ่มแบบว่า โอ้โห เริ่มไม่สวยแล้วด้วยไม่เป็นไรครับนี่เลยครับดูซิว่ามีคนมาดูหรือเปล่า แล้วมีจริงด้วยนี่ไงใครบอกไม่มีตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้อุ้ยเดี๋ยวดูดิทุกคนมองจากด้านบนนี่คือแบบ <laughs> โคตรยังสวยทุกคนเราก็จะมีแบบทางที่แบบเดินล้อมรอบอะ โอ้โหเริ่มมาครับเริ่มมาละเริ่มมาละดูซิว่าน้องช้างต้องการอะไรอีก ต้องการหญ้าสั้นโคตรเยอะปลูกหญ้าสั้นให้น้องก่อน นี่ครับ น้องต้องการหญ้าสั้นนะครับนี่ครับเราหญ้ายาวออกไปก่อนนะครับ นี่เลยเราต้องใส่ดินเข้าไปนะครับใส่ดินให้น้องก่อนนี่ขอบน้ำแล้วก็เป็นทางที่แบบเป็นดินเข้าไป ในที่พักอะอุ้ยนี่ไงนี่เริ่มสวยเริ่มสวยทุกคนเอาว่า เป็นทางที่แบบ ให้น้องเดินเข้าไปเนี่ยแล้วก็ต้องการหญ้ายาวด้วยนะเนี่ยหญ้ายาวครับเพิ่มหญ้ายาวให้น้องก่อน นี่ครับเพิ่มความ balance ให้กับกรงน้องของเราเนี่ยนี่ไงเพิ่มหญ้ายาวขึ้นมาแล้วทุกอย่างผ่านครึ่งโอเคโอเคอุ้ยเขียวหมดทุกอย่างเลยเฮ้ยน้องเจ็บป่วยชิบหายเราทำไงดีวะเนี่ยน้องบาดเจ็บครับทุกคนน้องบาดเจ็บน้องไม่ได้เจ็บป่วยโทรเรียกก่อนอุ้ยนี่ไงน้องไปแล้ว อุ้ยคุณหมอมาแล้ว แบกไปเลยครับแบกช้างนี่ทางนี้ก็จะเป็นแบบลูกค้าก็เดินเข้ามานะครับรอบกรงน้องไปเลยนะครับไปครับ ยาวไปครับแต่ว่าจะเดินสุดมาแค่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะเลี้ยวต่อไปที่สวนสัตว์ตัวอื่นไม่มีใครเดินมาดูเลยครับทำไงดีวะเนี่ยเราต้องไม่ลืมพุ่มหญ้าให้กับน้องด้วยนะครับนี่ อุ้ยน้องคำรามไม่มีคนเดินเข้ามาดูเลยอะไรวะเนี่ย What ชิบหายแล้วน้องช้างหลุด โอ้ my god น้องช้างทะลุครับ ทำไงดีวะเนี่ยเดินกลับเข้าไปกลับไปก่อนไอ้หลุดอีกแล้วทำไงดีวะเนี่ยแล้วมันตีมาไม่ได้วะไอเวนคุยนี่ไงหรือว่าเราจะต้องครับตีรั้วที่เป็นแบบไฟฟ้าอีกแล้วไงล่ะน้องหลุดครับทำไงดี <laughs> น้องมันนอนอะไรตรงนี้ เก็บก่อนเดี๋ยวจริงๆสิ โอ้โหรัวๆเลยหลุดกันไม่หยุด หลุดกันทั้ง3ตัว ทะลุกำแพงกันมาหมดนี่ไงหรือว่าเราจะต้องตีแบบว่าไอ้นี่ครับทุกคน ตีอย่างเงี้ย ตีเป็นรั้วไฟฟ้านี่ไง โอ้ชัดเลยตรงไหนต้องตีเป็นรั้วไฟฟ้าซะแล้ว รู้สึกว่าน้องนี่คือแบบ ตอนแรกผมสร้างไม้ก็คือน้องชนพังเลยทุกคน <laughs> เปลี่ยนมาเป็นปูนซีเมนต์ก็คือได้นะครับมาชนกระจกแทนอะไรวะเนี่ยหรือก่อนติดรั้วไฟฟ้าซะเลยนะครับเอาว่าแค่นี้หนีไม่ได้แล้วนี่เอามาคืนปล่อยสู่ธรรมชาติขยันหนีกันจะจัดเปลี่ยนเป็นรั้วไฟฟ้า เราไม่มีคนมาเดินมาดูเลยนะเนี่ย โอ้ทำไงดีครับทุกคนนี่ไงมา แล้วนี่ไงมาแล้วครับ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เย้เดินทะลุกำแพงครับทำไงดีครับ โอ้โหสวนสัตว์ผมมีผีทุกคน โอ้โห เดินไปนู่นเดินไปตรงนู้นน่ะ ช้างอยู่ตรงนู้น อะไรวะนี่เดินมาตรงนี้เนี่ยเดินมาอีกหน่อยนึงเนี่ยเดี๋ยวก็เจอ <laughs> นี่ไงช้างอยู่ตรงนู้นทุกคนเดินไปเดินไปเดินไปเราไม่ต้องเดินกลับมานะครับนี่ทุกคนครับช้างของเรานะครับถึงแม้จะยังไม่ค่อยสวยนะครับเรามาเติมไม่ได้ดีกว่าทุกคนนี่ทุกคนเราผมว่าเรามาเติมพุ่มหญ้าให้กับน้องดีกว่าเติมพุ่มหญ้าให้ด้วย สวยเลยนี่เราอย่าลืมที่จะเขาเรียกว่า เพิ่มเนินให้กับน้องนะครับรู้สึกว่าน้องจะไม่ค่อยมีเนินนี่เลยครับ ทำการเพิ่มเนินขึ้นมานะครับ เล็กๆนี่เลยให้มันเป็นแบบ จะได้ไม่เป็นธรรมชาติทุยเนี่ยจะได้เป็นธรรมชาติขึ้นมานะครับ นี่พื้นที่ก็ต้องแบบมีความไม่เท่ากันนะครับ นี่ แต่น้องน่าจะอยู่น้องแต่น้องน่าจะอยู่ในพื้นที่แบบราบลุ่มนะครับ เพราะนั้นก็ต้องแบบให้มันเรียบเนียนนิดนึงนี่เลยครับอย่างนี้เลยเอาว่าหญ้ายาวเยอะไม่เป็นไรครับเราใส่ดิน นี่ครับตีขอบเพิ่มดินเข้าไปให้น้องนะครับนี่เลยอุ้ยสวยเลยทุกคนนี่เลยครับทำการตีหญ้าให้น้องเอาว่าเฮ้ยเริ่มนี่ครับเริ่มแล้วเริ่มไม่สวยแล้ว <laughs> นี่เลยเฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มเขียวขจีนี่ใส่หินเข้าไปอีกนี่ <laughs> <laughs> แล้วเป็นอะไรกันชอบกิน <laughs> จมูกเข้าไปในหินแล้วเมื่อกี้นี่ไงน้องวิ่งมาแล้วเจอรั้วไฟฟ้าปุ๊บอุ้ยกลับดีกว่า จะโดนไฟดูด นะครับรั้วไฟฟ้านี่คือไฟฟ้าแรงสูงนะครับใครโดนนี่คือโดนดูดเลยนะครับ เราไม่มีคนมาเดินมาดูเลยว่าทำไงดีวะเนี่ย ตรงนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรเฮ้ยผมว่าใส่นี้ดีกว่าทุกคนนี่ไง เราจะได้หลอกเขาในการเข้ามาซื้อได้เนี่ย นี่เลยนี่ครับเขาจะได้เดินเข้ามาเนี่ยครับ เพราะว่ามีตู้กดนงกดน้ำแล้วเริ่มมีของล่อตาล่อใจแล้วดูสิว่าคนเขาจะเข้ามาหรือเปล่าอ๋อนี่คือแบบให้ความรู้น้อยเกินไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสวนสัตว์เราไม่ได้ให้ความรู้ดูดิดูดิมีแบบล่อตาล่อใจไหม <laughs> แบบล่อตาล่อใจไหมเฮ้ย ผมเห็นอะไรแบบๆรู้สึกเหมือนเจ๊เขาจะเดินทะลุ กำแพงมาได้ครับเมื่อกี้ เย้ นี่ครับเดินเข้ามาในสวนสัตว์นะครับ เพราะว่าสวนสัตว์เรามี 1,670 คนแล้วครับอุ้ยแล้วขึ้นมาจะเป็น4ดาวแล้วครับ แต่ว่าให้ความรู้นี่คือโคตรน้อยนะครับไม่เป็นไร เราเป็นทางที่แบบว่า โอ้โห เดินเข้ามาในโซนนี้นะครับจะเป็นแบบโซนน้องนกยุงนะครับที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้นี่ไงพอเดินขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ แต่ไม่มีใครมานั่งเล่นเลยตรงนี้เป็นโซนที่แบบว่าขายของเนี่ยนี่เลยอุ้ยมีคนมาซื้อจริงมีคนมาซื้อจริงแต่ว่านี่ไงเดินมาอีกหน่อยก็เป็นแบบสวนหย่อม ที่แบบมีของให้กด <laughs> แล้วก็ตรงไปที่น้องช้างเนี่ยครับ ซึ่งดูจากเอ้ยนี่ไงเขามาดูจากข้างบนกันดีกว่า เขามาดูจากข้างบน <laughs> เขาดูจากข้างบนครับเขาไม่เดินไปดูรั้วตรงนู้นเลยใส่ของเล่นให้น้องก่อน รู้สึกว่าน้องจะแบบเบื่อกันนะครับสปินเกอร์ฉีดช้างให้น้ำด้วย <laughs> ฉีดน้ำให้ช้างด้วยครับจะพูดสลับกันทำไมเอาว่าเฮ้ยวิ่งจันเลยพอมีน้ำ นี่ <laughs> เรามาเล่นน้ำจริงด้วยน่าจะร้อนน่าดูอุ้ย มีอะไรให้น้องด้วยก็ไม่รู้อันนี้เป็นที่เหมือนแบบว่าอาบน้ำให้น้องหรือเปล่าอันนี้นี่ไงเรามาจริงด้วยมาแล้ว เอาวิ่งไปไหนวะนะสู้กับต้นไม้จะน้อยเกินไปนะครับขออนุญาตใส่ต้นไม้ก่อนติดต้นไม้ก่อนครับนี่เลยสวยงามอุ้ยสวยเลย ดูดิเริ่มเป็นธรรมชาติจัดทุกคนดูดิมองลงไปนี่คือแบบสวยจัด อะไรอีกแล้ววะเนี่ยน้องเป็นอะไรอีกแล้วน้องหิวอีกแล้วทำไงดีวะใส่อาหารไปให้เลยไม่ใช่เหรอนี่ทุกคนครับ เรียบร้อยครับ สำหรับกรงน้องช้างเราเนี่ยโอ้โหเรียกว่าโคตรใหญ่แล้ว <laughs> คือแบบอยู่กันโคตรน่ารักอะดูดิแล้วมีคนมองมาจากด้านบนเนี่ยทุกคนแล้วเป็นแบบเป็นหินที่แบบเป็นภูเขาอะโอ้โหสวยแล้วเนี่ยทำไปเล่นไปดูดิแล้วก็แบบว่ามีคอกให้น้องครับคนละคอกเลยครับเป็น shelter ให้น้องเข้าไปนอนครับอย่างนี้เลยเอาว่าแต่ว่าทางคือเอ๊ะคือแบบคนนี้คือไม่ค่อยเดินเข้ามาเลยเว้ยไม่ค่อยเดินเข้ามาไม่เท่าไหร่แม่ง <laughs> ทะลุกันอย่างนี้เลยเหรอวะนะนี่ครับทางขวามือหันมาก็จะเป็นแบบ นี่ครับเป็นธรรมชาตินะครับให้คนเขาดูเล่นเนี่ยครับเดินขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบเดินมาข้างบนก็จะเป็นแบบน้ำตกอีกแล้วนะครับตามมาหลอกหลอน นี่ไงเราเจแม่งมาดียืนข้างในได้ไงวะเนี่ยเนี่ยคนเขาเดินเข้ามาดูแล้วแบบ นี่ตรงนี้ก็เป็นแบบโอ้โหแล้ววิวโคตรสวยนี่คือถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ยนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่า โอ้โหมาหาอะไรกินนะครับอย่าทิ้งขยะนะครับ ยิ้มแป้นเลย อร่อยจัดๆโอ้โหนี่กัดถ้วยเลยนะเมื่อกี้เนี่ยง่ำอ้าว เย้เดินทะลุรั้วนี่ครับแล้วทางนี้ก็จะเป็นทางที่แบบเดินเข้าไปในสวนหย่อมนะครับมีตู้น้ำให้กดด้วยนี่ครับผมเลี้ยวขวาไปก็เจอแบบ น้องช้าง โอ้โหสวยเลยนี่น้องช้างเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้ยเราเล่นอะไรก็ไม่รู้อุ้ยน้องช้างเล่นโคลนเดี๋ยว โอ้ยเราโคตรน่ารักน่ารักจัดๆ เอาว่าดูดิคอกน้องช้างของเราเนี่ย นี่เลยครับแล้วมีคนมองเข้ามาจากด้านบนน่ะ โอ้โหสวยเลยโอเคทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมอาจจะแบบว่า อาจจะยังสร้างไม่ค่อยสวยนะทุกคนแต่ว่า เราค่อยมาตกแต่งกันเพิ่มนะทุกคนผมคิดภาพในหัวที่แบบ เยอะเลยครับแต่ว่า <laughs> เก็บไว้ EP หน้าบ้างนะครับในการตกแต่งที่เหลือนะครับอย่างนี้เลยนี่ครับสรุปก็คือที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็คือตรงนี้ นะครับเป็นลานที่แบบว่า ให้คนขึ้นมาเดินเล่นนะครับเดินเล่นไม่พอแม่งออกไปยืนนอกรั้วได้ยังไงวะเด้อโอเคทุกคนนะ part นี้ไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นแรงใจกันด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ โอ้ยนี่มันสวนสัตว์หรือสวนหย่อมอะไรไม่ได้